รถหรูทรงผู้บริหารคันนี้บอกเลยใครเห็นต้องว้าวแน่นอนนะคะ กับ Toyota Camry สองจุดห้า จี ตัวท็อปของเครื่องยนต์เบนซิน มาในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานประวัติศูนย์บอกเลยตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมา ใครมองหารถเก๋งขนาดใหญ่ไว้ใช้งานหรือว่ารถเก๋งพรีเมียมสุดหรูนะคะ เน้นการใช้งานเป็นครอบครัวหรือว่าผู้บริหารคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ภายในหรูหราพรีเมียมเนี่ยค่ะออปชั่นมีมาให้จัดเต็มแบบนี้เลยรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานสำหรับใครที่มองหาโฉมนี้อยู่ที่เพจยนต์ของเรา เติมสต็อกมาให้หนึ่งคันและคันสุดท้ายใครตามหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถมือสองนะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะ ในช่องเดิมอีกเช่นเคยและที่เดิมเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มินบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้มาเจอเจอกันดึกนิดนึงนะคะ เพื่อวันนี้ติดภารกิจนะคะ เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะมากๆเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อเป็นการที่แบบว่าไม่อยากให้แบบหยุดการดูคลิปของ เอฟ ซี นะคะ วันนี้มาถ่ายอัปเดตกันนิดนึงสำหรับในสต็อกของบริษัทเพชรยนต์สาขามินบุรีของเรานะคะบอกเลยว่ามีแต่รถเก๋งราคาดีๆ และต้องบอกเลยวันนี้จัดตัว rare item หรือว่าตัวท็อปมาให้ดูนะคะ กับรถหรูผู้บริหารคันนี้เลย Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า จี คันนี้ได้เป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์เบนซินเลยนะคะ บอกเลยว่าหายากมากในตอนนี้นะคะ และใครที่มองหาอยู่วันนี้จัดราคาย่อมเยาจับต้องได้มาให้ดูเลยนะคะ กับ Camry สองจุดห้า จี ปี สิบเก้า คันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะเรียมสันเส้นสายตัวรถการันตีโครงสร้างมาให้แล้วไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมา ไม่ใช้งานแค่แสนต้นกับราคาเสนอขาย เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ใครที่ตามหาอยู่จัดได้เลยนะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลย พี่ๆค่ะเรทฟรีดาวคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทตลอดยุทธสัญญาเลย และที่สำคัญโปรโมชั่นพิเศษเดือนนี้ค่ะ ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันบ้างสำหรับตัวโฉมนี้โฉมนี้นะคะจะได้ในส่วนของการดีไซน์นะคะ กระจังหน้าสีดำเงามาให้แล้วหล่อๆแบบนี้สปอร์ตนะคะ และเครื่องยนต์คันนี้บอกเลยว่าเร็วแรงแน่นอนสำหรับใครที่เป็นสาย Camry นะคะ เน้นการใช้งานแบบว่า หนักๆเรื่องความแรงนะคะ สองจุดห้า จี นี่ตอบโจทย์มากๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมไฟ Daytime Running Light มีมาให้สภาพสวยกริบแบบนี้เลยนะคะ เหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถเนี่ยสภาพเดิม กันชนนะคะสีเทาเงาแบบนี้มาในสภาพเดิมเลยนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถหรูพรีเมียมคันนี้นะคะ จัดในหมวดเป็นรถเก๋งซีดานระดับเรือธงกันเลยนะ ถ้าใครได้ไปเนี่ยคุ้มและวันนี้จัดราคาจับต้องได้มาให้ด้วยนะคะ เจ็ดแส แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย โป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะมาในสภาพเดิมนะ ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำชนหนักนะคะ ได้แม็กนะคะลายสปอร์ตแบบนี้มาให้แล้ว สี่ เส้นแม็กขอบ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นแล้วนะคะ ดอกยางเนี่ยนะคะยังมีการหนาและก็วิ่งใช้งานได้ระยะยาวนะคะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถนะคะ เห็นได้ชัดเลยมาในสภาพเดิมกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ เป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวมาในตัวสภาพสวยๆเลยนะคะเหลี่ยมสันด้านข้างหรือว่างานสีเนี่ยไม่มีผิดเพี้ยนเลย สีเบาบางเดิมนะคะ กระจกรอบคัน part เดิมนะคะ ชอบความเป็นแม็กของเขามากรุ่นนี้ แม็กสปอร์ตนะคะแม็กสปอร์ตเครื่องยนต์แรงและสีบลอนด์เงินเนี่ยเป็นสีที่หลายๆคนอาจจะมองว่าสีแบบผู้บริหารเนาะแต่จริงๆนะวัยรุ่นเนี่ยขับดูเท่มากๆเลยนะคะคันนี้เหมาะสำหรับผู้บริหารแล้วก็รถครอบครัวนะคะถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายมากๆเลยออกเดินทางต่างจังหวัดไม่มีผิดหวังแน่นอน ภายในดีไซน์กว้างขวางมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนี่เลย ภายในกว้างนะคะ คุมโทนดำเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ คอนโซลกลางนะคะยังคงเป็นเอกลักษณ์ของตัว Camry อยู่ซึ่งเป็นลายไม้เนี่ยก็มีมาให้แล้วเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมจอกลางนะคะรองรับในส่วนของบลูทูธกล้องถอยหลังแอร์ออโต้มีมาให้ครบแล้วนะคะแล้วก็โฉมนี้จะได้ในส่วนของตัวหน้าคอนโซลเนี่ยได้เป็นลายไม้มาให้เพิ่มเติมด้วยนี่สภาพสวยเลย ในส่วนของรายละเอียดงานโครงสร้างคันนี้นะคะ ตัวน็อต เมกอาร์คเนี่ยมาในสภาพเดิมจากโรงงานน็อตเดิมไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้แล้วนะคะ ภายนอกภายในสเปคเดิมนะคะ และในส่วนของรายละเอียดแผ่นสครับเพจเนี่ยยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยนะคะ ยังใหม่กริบแบบนี้นะคะ สวยมากคันนี้เสาบีนะคะน็อตเดิมเลยนะ แผ่นเพจนะคะ สีดำวันเดือนปีผลิตเช็คได้สติกเกอร์มอกมาในสภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวนี้เลยคุณลูกค้านี่นะคะเมคอาร์คเห็นได้ชัดนี่เมคอาร์คสวยๆเรียบเนียนแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ มาจากเดิมโรงงานด้วยนะคะ ใครตามหาอยู่จัดได้เลยค่ะพี่ๆนะหรือว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดหลังคาสลูปคันนี้นะคะ ก็มีมาให้แล้วนี่นะคะหลังคาสลูปหรูหราพรีเมียมออปชั่นครบนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดเปิดเข้ามาในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะกว้างขวางมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วเบาะหนังสีดำสภาพเนียบเลยนะแผงประตูไม่มีริ้วรอยนะคะม่านหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ซอกประตูมาในสภาพเดิม นี่นะคะ สวยๆเดิมๆนะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ สี่สี่สี่ เจ็ดเก้าแปดสอง นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีคำปรึกษาเลย ใครมองหารถเก๋งซีดานสุดหรูราคาถูกไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้จัดตัวท็อปมาให้ดู ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ วันนี้ขายเพียงแค่ เจ็ดแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และเป็นตัว rare item ด้วยนะคะ สองจุดห้า จี นั่นเอง เบนซินล้วนนะคะ ใครตามหาอยู่คันนี้เหลือแค่คันเดียวแล้วด้วยนะคะ ไฟท้ายหลังค่ะนี่มาในสภาพเดิมไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวมา กันชนติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้ถึง สี่ จุดแล้วเนี่ยค่ะโลโก้ต่างๆ มาในสภาพเดิมไฟท้ายไม่มีริ้วรอยเลย ไฟด้านหลังนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครบถ้วน และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กว้างขวางเลยคุณลูกค้าจ๋านี่นะคะ กว้างๆมาในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้ครบนะคะอ่านะ เดี๋ยวนุชให้ดูนิดนึง นี่นะคะ อุปกรณ์เสริมด้านล่างจะมีในส่วนของยางอะไหล่แม่แรงนะคะ มีมาให้ครบจากด้านล่างเลย ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยสามารถนะคะมาดูรถจริงได้นะที่บริษัทเพชรยนต์เรานะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ บอกเลยว่ามีลองขับได้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากเน้นดูช่วงล่างนะคะก็มาลองขับได้เลย เรียมสันเส้นสายตัวรถเนี่ยนะคะมาในสภาพเนียมเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะคะสำหรับ Toyota Camry ขอรายได้คันนี้นะคะอยู่ที่ สองหมื่น อ่า สองหมื่นห้าพัน นะคะ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน แค่นั้นออกคนเดียวจบเลยนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาภายในกว้างหรูหราพรีเมียมแบบนี้มาให้แล้วนะคะ สวยๆเลย เรียมสันค่ะมาในสภาพเดิมนะคะ กระจกรอบคัน part เดิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนี้เลยนะคะพี่ๆเสาบีต่างๆนะคะ สติกเกอร์มีมาให้ครบนะคะ ตัวเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction push start มีมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดเรื่องออปชันกันบ้างนะคะสำหรับตัวโฉมนี้ ในส่วนของรายละเอียด Camry เนี่ยเรื่องออปชันเนี่ยค่อนข้างมีมาให้ครบแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction foot control นะคะมีมาให้ครบเลยนะคะ push start มีมาให้แล้ว ไมล์ใช้งานคันนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะ คือไมล์แท้โรงงานเลยนี่นะคะ แล้วก็มาพร้อมจอกลางนะคะ รองรับในส่วนของตัวบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ระบบแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายด้วยนะคอนโซลกลางนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามาในสภาพที่สมบูรณ์ หลังคานะคะ หลังคาสลูปสามารถเปิดปิดได้นี่เลย เปิดปิดอัตโนมัติได้แบบนี้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ บอกเลยว่าสวยมากคันนี้ ใครมองหาอยู่นะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยคุณพี่ขาคันนี้สวยมากๆ สองจุดห้า จี นะ การันตีโครงสร้างมาให้ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนัก มือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานด้วยเนี่ยค่ะนี่เลยแผ่นสครับเพจสองข้างไม่มีริ้วรอยนะคะ ภายนอกภายในสเปคเดิมนะคันนี้ สวยครบจบในคันเดียวนะคะสำหรับ Camry ปี สิบเก้า เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ เหลือแค่คันเดียวด้วยนะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถือว่าราคาเนี่ยย่อมเยาจับต้องได้แน่นอนนะคะ สนใจเดี๋ยวเพิ่มเติมคันนี้ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนกันบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนั่นเองนะคะ มาในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะ ฝาครอบเครื่องไม่มีริ้วรอยแตกร้าวไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มคันหน้าต่างๆ มาในสภาพเดิมนะคะ สวยครบจบในคันเดียวด้วยนะ แผ่นกันความร้อนไม่มีริ้วรอยฉีกขาดสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้เห็นแบบนี้ครบๆแล้วนะคะพี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะ กับรถหรูสไตล์ผู้บริหารเน้นการใช้งานเป็นครอบครัวหรือว่าผู้บริหารเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ กับ Camry สองจุดห้า จี เครื่องยนต์เบนซินล้วนค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียงคันสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะจองกันให้ไวเลยพี่ๆคะและคันนี้ได้โปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์และประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีในคลิปนี้ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทร inbox เข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถเก๋งมือสองเข้าใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ